มาตั้งตรงนี้มันเอียง ช่วงเช้านะครับ
ลุงก็มาจุดธูปนะคะหน้าองค์ปู่ปริจิตนาคาค่ะ
ก็เอาไป ปักที่จอมปลวกกล้วยนะครับ ด้านหลังนะครับ
อือฮึ เมื่อกี้ไปห้าวรถเขา
ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวให้ลุงไปธุระนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว เอฟ ซี ก็อยู่แถวนี้นะครับ อยู่กับพวกเราให้ลุงไปสำรวจพื้นที่
ค่ะลุงไปเลาะละค่ะ
ที่เวลาลุงมาบ้านลุงก็จะสำรวจพื้นที่
ผลไม้สีสังมังคลาหรือบ่ย่า
มีหนึ่งร้อยหกสิบสามท่านนะครับเมื่อสักครู่ที่เงียบเสียงไปต้องกราบขออภัยก็ทำคลิปไปด้วย
อัน ยูทูบเบอร์ทุกคนมาหยิบผลไม้ค่ะ
โอ
แล้วก็ขนมด้วยค่ะ
้ เสียสังแล้วเนาะค่ะย่า
เสสั่งแล้วค่ะ มาเอาเลยค่ะ
ผลไม้มงคลนะครับ
จ้าผลไม้มงคลนะคะ
มงคลมงคล
พี่เสือได้กล้วยดิบไปจิ้มเกลือแล้วนะทุกคนนะฮะ
จ้าเจ้าได้หยิบใคร
แก้วมังกรคือแก้วของสวรรค์
พี่เสือได้กล้วย
หยิบเลยหยิบเลย
พวก
ดิบไปจิ้ม
ลูก
แม่ละยิบเอานี่ละ
เกลือแล้วนะครับนี่นี่นี่นะครับ
จ้า
ผลไม้นี้
มะพร้าว
ขอหยิบแก้วมังกรหน่อย
ที่สุกไป
อ่านะคะ
ใครที่
แอปเปิ้ล เออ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 
เอาเลยเอาเลยลูกเอาเลย
แก้ไอนะมีสูตรเครื่องท่านแนะนำมานะครับ
เอาเขาทำบุญแล้ว
มะม่วงมะม่วงให้ยายลองแหน่
จ้า
อะไรอีก
อ่ากินน้ำหลังปูอยู่ดีมีเฮ
มังกร
ม่วง
อันนี้จะ
อ๋อนี่อันนี้บอกอยู่
มะม่วงเอาให้แม่แหน่ค่ะ
เสือเอาให้ลุงพลนะคะนี่
ครับ ครับผมครับ
แอปเปิ้ลเลย
ข้าวต้มใส่ด้วยลูก
ตกด้วยนะอุ้ยตกตก
แล้วก็
โอ๊ยตายแล้ว
จะมีส้มเล็ก
ตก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 
ตาย
ส้มใหญ่ครับ
โอ้โห
เอาส้มนี่เอาส้มนี่
โอ้เขาอยากแรงเนาะ
เอาเลยจ้าเอาเลย
อย่าอยากแรงอยากแรงขนาดเลย
แก้วมังกร
พออยากแรงอยากแรงว่ะย่า
จ้า เอาเลยค่ะทำบุญค่ะทำบุญอ่าอยากได้อะไรหยิบได้นะคะ
หยิบเอาเลยค่ะ หยิบเอาเลย
ได้เลยครับ
ไปบ้านลุง
จ้าสีสั่งแล้วมาแม่
เป็นมงคลนะครับ
หืม
นี่
มะขามจับเอาเลยค่ะเดี๋ยวไปแบ่งกันนู่น
โอเคจ้า
ไปบ้านย่านู่น
เอาเลยเอาเลย
แม่ผู้ใหญ่ก็จะไปเอามะพร้าวก่อนเด้อ
เอาเลยค่ะ เอาเลย อยากได้อะไรเอาไปโลด
เดี๋ยวเอาไปแบ่งบ้านย่าคำใสก็ได้ค่ะ คุณสมรไอ้มะขามนั่น
ได้ เอาไปเลยอ่ะข้าวต้มก็มาเอานะคะ
อืมแม่ย่าซื้อถุงชงเด้อ
เอาข้าวต้มให้อันหนึ่ง
ข้าวต้มพัดบ่จานนี่นะ
thank you
โอ้เป็นต้องแต่งคักแท้
ต้องแต่งต้องแต่ง
อ่ะด้วยต้องแต่งหนึ่ง
นี่ค่ะแม่ยายก็เอาต้องแต่งหนึ่งเด้อ
อันนี้อันหนึ่งโอเคนะฮะ
ย่าให้นี่ไม่ได้หรอ เดี๋ยวแม่จะเอาไปถวายตรงนู้นก่อน
พี่เสือได้กล้วยดิบแล้วนะทุกคนนะครับไปจิ้มเกลือแก้ไอนะครับ
จ้า
สูตร
กล้วยสุกเนี่ยเบิ้งคือไม่เอานี่ซื้อ
เบนยังไม่ได้ โอเบนยังไม่ได้ข้าวต้มเอา
เอากล้วยดิบไปจิ้มเกลือนะครับ
แม่คุณยายเอากล้วยสุกนะคะ ไปฝากคุณยายจ่อยก่อน นี่คุณย่า
จ้าเอาไปเลย
เอาขอเอาไปฝากยายจ่อยเด้อ
จ้าเอาไปเลย ให้ยายจ่อยกินขนมด้วย
แม่ยายก็จะได้อยู่มะพร้าวน่ะ
ได้ระบอก
แต่ก็ถือว่าได้พักอยู่
มะพร้าวจะกินมึงรู้จักอัน
กินได้ไหม
นอนง่ายผมเคยเห็น
ได้สิคะ ได้
กัญจนามาดามตำรวจสวยวันนี้จ้าคุณ
โอ้ยจะได้กล้วยเนี่ย
แอดขึ้นเรื่อยๆสวัสดีค่ะ แอดสวัสดีครับ
หยิบได้ค่ะ
นี่ค่ะแม่ผู้ใหญ่ก็ได้กล้วยนะคะ นี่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  มาใส่ตะกร้าไปฝากคุณแม่นะคะ แล้วก็ข้าวต้ม ข้าวต้มต่องแต่งแล้วนะคะ ค่ะแม่ผู้ใหญ่ก็ขอขอบคุณนะคะ คุณลาบูค่ะ เราก็ได้กินกันอิ่มทั่วทุกคนเลยนะคะ ได้กินไง ผลไม้ทุกคนเลยค่ะแม่ผู้ใหญ่ก็ขอขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า